สวัสดีค่ะ ฟรีฟรีมีตัง by แอดเหรียญสลึงค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะ จัดทำขึ้นโดยสถิติย้อนหลัง ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
มาดูเด่นล่างกันค่ะ เด่นล่างสามตัวมาหนึ่งตัว อ่าหรืออาจจะมาสองตัวก็ได้นะคะอ่าสูตรเราจะใช้หลักร้อยบวกกันสามครั้งนะคะ แปด สาม ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้าเป็นสามสิบสี่ใส่สี่นะคะ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้าเด่นล่างเราได้สี่หกเก้างวดต่อมาผลรางวัลออกหกห้าเก้าเก้าหก อ่างวดนี้มาทั้งสองตัวนะคะ ล่างเก้าหกนะคะ อ่ามาดูงวดประจำวันศุกร์นี้นะคะหกสามสิบแปดค่ะ สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด บวกเก้าเป็นสามสิบหกใส่หกค่ะหกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง เราได้เด่นล่างหกแปดหนึ่งค่ะ หลักสิบล่างนะคะ จะใช้หลักร้อยบวกกันสองครั้งบวกหลักสิบหนึ่งครั้งบวก อ่าใส่ บวกศูนย์นะคะ แล้วค่อยมาบวกสองอีกทีหนึ่ง อ่าแปดสองสิบหกค่ะสิบหกบวกห้า เป็นยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งนะคะหนึ่งบวกสองเป็นสามสามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์หลักสิบล่างเราได้หนึ่งสามเก้าศูนย์งวดต่อมาผลรางวัลออกหกห้าเก้าเก้าหกค่ะเก้าเข้าไปที่หลักสิบล่างนะคะ มาดูงวดต่อมาค่ะงวดวันประจำวันศุกร์นี้นะคะ หกสองสิบสองค่ะสิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหก เป็น สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกเราได้สิบล่างเจ็ดเก้าห้าหกค่ะ มาดูการคำนวณหลักร้อยบนค่ะหลักร้อยบนเราจะใช้หลักร้อยบวกกันสองครั้งบวกหลักหน่วยหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่นะคะ แปดสองสิบหกค่ะสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกสองเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหกเราได้หลักร้อยบน แปดศูนย์สี่หกค่ะผลรางวัลออกหกห้าเก้าเก้าหก งวดต่อมาค่ะ งวดประจำวันศุกร์ที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันนะคะ อ่าหก สอง สิบสองค่ะบวกเก้า เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสองใส่สอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบใส่ศูนย์หลักร้อยบนเราได้สอง สี่ แปด ศูนย์นะคะ มาดูการคำนวณหลักสิบบนกันต่อค่ะหลักสิบบนเราจะใช้หลักร้อยบวกกันสี่ครั้งบวกเก้าคงที่ค่ะ แปด สี่ สามสิบสอง สามสิบสองบวกเก้าเป็นสี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก สิบบนเราได้หนึ่ง สาม ห้า หกค่ะ ผลรางวัลออกหก ห้า เก้า เก้า ห้า ห้าเข้าไปที่หลักสิบบนนะคะเรามาดูงวดประจำวันศุกร์ที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันค่ะ หก สี่ ยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่ บวกเก้าเป็นสามสิบสามใส่สาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดหลักสิบบนเราได้เด่นสาม ห้า เจ็ด แปดค่ะ มาดูการคำนวณหลักหน่วยบนกันนะคะ หลักหน่วยบนเราจะใช้หลักร้อยบวกหลักสิบบนบวกสองคงที่นะคะ แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองหลักหน่วยบนเราได้เด่นห้า แปด เก้า หนึ่ง สอง งวดต่อมาผลรางวัลออกหก ห้า เก้า เก้า หก เก้าเข้าไปที่หลักหน่วยบนนะคะ เรามาดูงวดประจำวันศุกร์ที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันค่ะ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์หลักหน่วยบนเราได้สาม หก เจ็ด เก้า ศูนย์ค่ะ มาดูสูตรเด่นบนล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวงวดที่ผ่านมาเราได้เด่นสามกับหกผลรางวัลออกหก ห้า เก้า เก้า หก หกเข้าไปที่หลักร้อยบน กับหลักหน่วยล่างนะคะ เรามาดูงวดต่อไปค่ะ มาดูงวดประจำวันศุกร์ที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันนะคะ สูตรเราจะใช้หลักร้อยคูณหก หกหกสามสิบหก ตัวนี้ บวกหลัก สิบบนอีกสองครั้งนะคะสิบบนอ่าหกหกสามสิบหก สามสิบหกบวกสิบ ห้าบวกกันสองครั้งได้สิบนะคะเท่ากับสี่สิบหกเราจะใช้หลักหน่วยนำหลัก หน่วยนะคะเลขหกบวกห้าคงที่ค่ะเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ เราได้เด่นบนล่างหนึ่งกับสี่นะคะแอดเจาะให้นะคะเจาะหนึ่งกับสี่เจาะเด่น บนล่าง นะคะ หนึ่งนะคะแอดเจาะให้หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งเก้าส่วน เด่นสี่ก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้า อ่า แปดตัวไปกลับบนล่างก็จะได้สิบหกชุดสิบหกตัวนะคะอ่าเดี๋ยวเรานำไป ประกอบกับเลขเด่นบนเด่นล่างกันนะคะ มาดูการคำนวณหลักสิบหน่วยบนกันนะคะสิบหน่วยบนวันนี้เสนอสองสูตรนะคะสูตร สองสูตรไม่ชนกันให้จับมัดกันเลยค่ะ จับมัดวินกันเลยนะคะ สูตรแรกเราจะใช้หลักร้อย บวกกันสี่ครั้งบวกหลัก หน่วยหนึ่งครั้ง สูตรที่สองเราจะใช้หลักร้อยบวกกันสามครั้งบวกหลักสิบล่างหนึ่งครั้งบวกสองคงที่ค่ะ เรามาดูค่ะแปดสี่สามสิบสอง สามสิบสองบวกหนึ่งเป็นสามสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าสูตรที่หนึ่งเราได้หลักสิบหน่วยบนสามสี่ห้านะคะ สูตรที่สอง แปดสามยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองเป็นยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ใส่สี่นะคะสูตรที่สอง สิบหน่วยบนเราได้เจ็ดแปดเก้าสี่ค่ะเรานำสองสูตรมาชนกันนะคะ จับคู่มัดกันค่ะจับวินกันจะได้สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่ สามสี่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่สี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าสี่งวดต่อมาผลรางวัลออกหกห้าเก้า เก้าหกนะคะบนออกห้าเก้า ห้าเก้าตัวนี้นะคะเข้าไปที่สองตัวบนค่ะ มาดูงวดต่อมาค่ะงวดประจำวันที่ ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันนะคะ หกสี่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่บวกเก้าเป็นสามสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า สูตรที่หนึ่งเราได้หลักสิบหน่วยบนสาม สี่ ห้าค่ะ มาดูสูตรที่สอง สูตรที่สองเราจะใช้หลักร้อยบวกกันสามครั้งนะคะ หก สาม สิบแปดค่ะ สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองเป็นยี่สิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก สูตรที่สองเราได้เด่นหลักสิบหน่วยบนเก้าศูนย์หนึ่งหกค่ะ เรานำสองสูตรมาจับมัดวินกันนะคะ จะได้สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหกค่ะ ทั้งหมดจะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สาม สิบสอง สิบสองไปกลับเฉพาะบนนะคะ ตัวนี้เพราะเป็นหลัก อ่า เป็นสูตรหลักสิบหน่วยบนค่ะ สองสูตรนะคะ สองสูตรเราจับมัดวินกันค่ะ อ่า ส่วนตัวที่แอดใช้ปากกาสีแดงวงไว้ก็คือ อ่า ชอบเป็นการส่วนตัวเน้นนะคะ อ่า เพิ่มไปเก้าสี่อีกตัวค่ะ เก้าสี่เนาะ อ่า ก็แล้วแต่สมาชิกพิจารณากันค่ะ อ่า สูตรทุกสูตร เราไม่ได้การันตีว่าจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นแค่ อ่า การทำย้อนหลังจากสถิติผลรางวัลออก ย้อนหลังไปนะคะ เป็นแค่แนวทางค่ะ
เรามาจับคู่บนล่างกันนะคะ หลังจากที่เราคำนวณหลักสิบหลักหน่วยไปแล้วนะคะ อ่า จับคู่ล่างค่ะ จับคู่ล่างเราจะได้สิบหกชุดนะคะ อ่า เราจะได้เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปด เก้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด ห้าศูนย์ หกสอง หกสี่ หกแปด หกศูนย์ อ่า ตัวที่แอดไฮไลท์ไว้ก็คือ ให้อ่าเน้นขึ้นมาจาก ยออ่าชุดทั้งหมดนะคะ อ่าเพิ่มเติมไปคือ เก้าสี่ เนาะก็แล้วแต่ว่าสมาชิกของเราจะรักชอบตัวไหนนะคะ ก็แอดก็ไม่ได้การันตีว่าจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นแค่แนวทางเนาะอ่าเรามาดูจับชุดบนกันค่ะ จับชุดบน อันนี้เป็นชุดบนนะคะ จับชุดบนเราจะได้ สามสาม สามหก สามเจ็ด สามเก้า สามศูนย์ ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า แปดศูนย์ อ่
ทั้งหมดจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยี่สิบชุดค่ะยี่สิบชุดบนตรงนะคะแอดจะเน้นไปที่สามเก้า สามศูนย์ ห้าหก ห้าเก้าและห้าศูนย์นะคะ สำหรับท่านใดที่ รักชอบตัวอื่นก็นำไปพิจารณากันเอาเองนะคะส่วนสามตัวสามตัวแอดจับให้ได้สิบห้าชุดนะคะสิบห้าชุด ตัวที่แอดไฮไลท์ก็คือจะให้เน้นเป็นพิเศษรักชอบส่วนตัวนะคะแล้วแต่สมาชิกท่านใดจะพิจารณากันนะคะ ไม่ได้การันตีว่าสูตรที่คำนวณมาจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นแค่แนวทางในการจัดซื้อเท่านั้นค่ะ
ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องฟรีๆมีตัง by แอดเหรียญสลึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ